เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน เตรียมตั้งป้อม เตรียมสำรองเงินไว้ให้พร้อม เพราะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาอีกไม่นานเกินรอ เรื่องของการงาน ดวงการงานของคุณดีขึ้นเหมือนชีวิตได้รับการปลดล็อก สิ่งที่เคยทำให้คุณทุกข์ใจ ก็เริ่มจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทุกๆด้าน ส่วนคนโสดตอนนี้มีเกณฑ์มีคนเข้ามารัก และเป็นคนที่จริงจังอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีรายได้มาก แต่อาจจะต้องหมดเงินไปกับเรื่องบางเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณดีมาก แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ตอนนี้อุปสรรคก็เริ่มลดน้อยลงไปแล้ว ความสำเร็จจึงเกิดขึ้นง่าย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างฝ่ายต่างเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันจะขาดหรือแยกจากกันไม่ได้เลย ส่วนคนโสดตอนนี้เริ่มหมดหวัง เริ่มปลงกับความรัก เพราะรอคอยมานานยังไม่สมหวังสักทีสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ดวงการเงินของคุณดีขึ้นจริงๆ แต่คนเกิดวันอังคารอย่าเพิ่งใจร้อน เพราะดวงจะดีเป็นแบบช้าๆไปได้เรื่อยๆ เรื่องของการงานตอนนี้การงานของคุณจะเหนื่อยจนแทบหมดแรง แบตเตอรี่ของคุณก็เริ่มจะหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องต่อสู้จึงจะประสบความสำเร็จได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีอุปสรรคบ้างที่ผ่านมาเลยทำให้คุณและคนรักไม่เข้าใจกัน ส่วนคนโสดตอนนี้จะมีคนเข้ามารักมาชอบ แต่ยังไม่มีดวงพบรักแท้สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีโอกาสดีๆเข้ามาเกี่ยวกับการเงินในช่วงนี้หากพลาดโอกาสไป คงต้องเสียดายไปอีกนาน เรื่องของการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จก้าวหน้าอย่างมั่นคง การงานของคุณดีกว่าช่วงที่ผ่านมา อุปสรรคปัญหาก็เริ่มจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก ความรักไต่ระดับตามกาลเวลา ยิ่งนานวันก็ยิ่งรักกันมากขึ้น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินดูเงียบๆแต่เพียบนะจ๊ะคนที่เกิดวันพฤหัสบดี มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ เหมือนน้ำประปาไหลอ่อนๆ แต่ก็มาต่อเนื่องไม่ขาดสาย เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แถมงานที่คุณรับผิดชอบก็จะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ไม่บอกรักก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้รัก แต่ปากหนักไปหน่อย ส่วนคนโสดมีวิถีชีวิตที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้คุณมีคู่เลยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ และมีโอกาสได้เงินก้อนโตอีกด้วย เรื่องของการงานชีวิตของคุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จและก้าวหน้ามากกว่าเก่า ดังนั้นคุณจะต้องมีโอกาสในเรื่องของการงานมากขึ้น แต่คุณจะเหนื่อย เพราะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ถึงแม้จะทะเลาะกันบ้าง ด้วยความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แต่ก็ยังรักกันไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดหากโสดมานานก็จะมีคู่ในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้มีรายได้ดี หากหวังเงินสะสมก็จะได้ดังใจหมาย เรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงนั้นขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความรักจืดจาง เพราะความสัมพันธ์ถึงจุดอิ่มตัว ส่วนคนโสดตอนนี้คุณเฉยๆกับเรื่องความรักไปแล้ว ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ